สวัสดีค่ะพี่ป.3 วันนี้ในคาบวิทยาศาสตร์นะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 124 นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ยังอยู่ในเรื่องของพลังงาน เป็นเรื่องของการเปลี่ยนพลังงานนะคะ มาดูหน้า 124 นะคะ เขาอธิบายว่าสิ่งของรอบตัวเราบางชนิดต้องใช้พลังงานไฟฟ้าในการทำงาน ถ้าไม่มีพลังงานไฟฟ้านะคะ สิ่งของเหล่านั้นจะไม่สามารถทำงานได้ เครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นเครื่องมือที่เปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานอื่นนะคะ คุณครูอยากให้ขีดเส้นใต้ตรงนี้ สิ่งที่ครูเน้นนะคะ อยากให้นักเรียนต้องจำด้วยนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าต้องมีพลังงานไฟฟ้าจึงจะสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานอื่นได้นะคะ ในหน้านี้นะคะ ดูด้านล่าง ด้านล่างจะมีภาพพัดลมนะคะ เขาบอกว่าพัดลมเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกล พลังงานกลทำงานให้พัดลมหมุนนะคะ เปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกลนะคะ นักเรียนจะต้องขีดเส้นใต้ไว้และต้องจำนะคะ จำเป็นอย่างๆของไปของแต่ละอุปกรณ์นะคะ มาดูคอมพิวเตอร์ ก็เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นอะไรคะ พลังงานแสงและพลังงานเสียง เสียงออกจากหูฟังใช่ไหมคะ เราได้ยินเสียงจากคอมพิวเตอร์ของเรา แสง เมื่อเกิดพลังงานแสงก็จะทำให้เราสามารถมองเห็นจอภาพได้นะคะ เพราะฉะนั้นขีดเส้นใต้เหมือนกัน คอมพิวเตอร์เปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานแสงและพลังงานเสียงเลยนะคะ ได้ทั้งสองพลังงาน ต่อไปโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ ด้านล่าง ก็เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานเสียงและพลังงานแสงเหมือนกันใช่ไหมคะ ใช้โทรได้ยินเสียงพลังงานแสงก็ทำให้เราเห็นจอภาพต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้น คุณสมบัติเหมือนกันเลย คอมพิวเตอร์กับโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ เพราะว่าสามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานเสียงและพลังงานแสง ถ้าในข้อสอบมีก็สามารถตอบได้ทั้งสองพลังงานนะคะ เปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้าเป็นทั้งเสียงและแสง ทีนี้มาดูในหน้าต่อไปหน้า 125 เขาอธิบายเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวอื่นนะคะ เครื่องปรับอากาศนะคะ เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกลนะคะ ให้เครื่องทำงานปรับอุณหภูมิให้เราเป็นพลังงานกลนะคะ เพราะฉะนั้นขีดเส้นใต้ มาดูนะคะ โทรทัศน์นะคะ โทรทัศน์เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานแสงและพลังงานเสียง คล้ายๆกับคอมพิวเตอร์และมือถือถูกไหมคะ เรามองเห็นจอภาพเพราะพลังงานแสงนะคะ และก็ได้ยินเสียงออกมาจากโทรทัศน์ด้วย ต่อไปคุณแม่กำลังเทกาต้มน้ำอยู่นะคะ ก็เปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้าเป็นอะไร ต้มน้ำแล้วร้อนใช่ไหมคะ กาต้มน้ำจึงเปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้านะคะ เป็นพลังงานความร้อนนะคะ อันนี้พอเข้าใจนะคะ พอมองออกนะ ทีนี้คุณครูมาพาทำกิจกรรมที่ 6.2 นะคะ เราอยู่กันในเรื่องของการเปลี่ยนพลังงาน จริงๆแล้วเนี่ย ในหน้านี้เขาให้เราแบ่งกลุ่มนะคะ แล้วก็ดูว่าในโรงเรียนเนี่ยมีเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือในบ้านมีเครื่องปรับอากาศอะไรบ้างนะคะ 5 ชนิด แล้วระบุว่าแต่ละอย่างเนี่ยนะคะ เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานอื่นของเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดนะคะ เสร็จแล้วทำการบันทึกผล เขาก็ยกตัวอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้ามา เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนดูจากภาพนี้เลยละกันนะคะ ดูจากภาพว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะเอาไปเขียนในหน้าต่อไปนะคะ สรุปพร้อมกันไม่มีงานกลุ่มและตอนนี้ทุกคนต้องร่วมกันทำงานกลุ่มด้วยกัน โดยผ่านคลิปของคุณครูนะคะ ก็มีเครื่องปิ้งขนมปังนะคะ 1 อย่างแล้วที่เราจะเอาไปเขียน มีกาต้มน้ำร้อนใช่ไหมคะ หม้อหุงข้าวนะคะ หม้อหุงข้าว มีอะไรอีก เครื่องปั่นผลไม้ เครื่องบดหมูคุณครูเอา5อย่าง จริงๆมีหม้อทอดไร้น้ำมันด้วย แล้วก็มีเหมือนจะเป็นเครื่องล้างขวดนมนะคะ เอา5อย่างที่คุณครูทำเครื่องหมายถูกละกันนะ มาดูคำถามก่อนทำกิจกรรมนะคะ เขาว่ายังไง ถ้าเราทำกิจกรรมนี้คำถามสำคัญของเราคืออะไรคะ เขียนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ พลังงานนะคะ พลังงานไฟฟ้า เปลี่ยนไปเป็นพลังงานใดบ้าง นะคะ ต่อไปข้อ 2 นักเรียนคิดว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านหรือโรงเรียนมีการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานใดบ้างจากที่เราฟังคุณครูอธิบายมาไม่ว่าจะเป็นพัดลม โทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ ใช่ไหมคะ แอร์ และอีกกาต้มน้ำร้อนนะคะเราสรุปได้ว่าเปลี่ยนเป็นพลังงานใดได้มากตอบได้มากกว่า1ข้อพลังงานแสง ใช่ไหมคะ ใช่พลังงานเสียงก็มี เปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนก็กาต้มน้ำร้อนเปลี่ยนเป็นพลังงานกลก็ แอร์พัดลมนั่นเองนะคะ มีอื่นๆอีกไหมตอนนี้เราเรียนรู้มาอยู่4พลังงานเนาะเดี๋ยวเราตอนนี้เรายังไม่ระบุในข้ออื่นๆทีนี้มาดูด้านล่างตารางการเปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานอื่นๆของเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดต่างๆคุณครูวงไว้แล้วเมื่อหน้าที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเขียนกัน เริ่มจากเครื่องปิ้งขนมปังก่อนเลย ทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เครื่องปิ้งขนมปัง กาต้มน้ำ มีอะไรอีกคะ หม้อหุงข้าว มีเครื่องปั่นผลไม้ เครื่องบดหมู อันนี้เอาจากภาพเมื่อกี้นี้เลยนะคะไม่ได้ไปหา มาดูเครื่องปิ้งขนมปังการเปลี่ยนแปลงพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานอะไรคะใน4พลังงานนี้ ทำให้เกิดความร้อนใช่ไหมคะโอเค กาต้มน้ำล่ะ กาต้มน้ำก็เกิดเป็นพลังงานความร้อน หม้อหุงข้าว ก็เกิดเป็นพลังงานความร้อนนะคะข้าวถึงสุกได้เครื่องปั่นผลไม้ล่ะ ปั่นผลไม้ให้ละเอียดเพราะฉะนั้นเกิดเป็นพลังงาน กลนะคะ เครื่องบดหมูเหมือนกันไหมใส่หมูลงไปนะคะเปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้านะคะบดหมูออกมาเป็นเส้นๆละเอียดเลย ก็เปลี่ยนเป็นพลังงานกลเหมือนกันอันนี้แค่ตัวอย่างที่เราดูจากในหนังสือหน้า126นะ เอานำมาเขียนเป็นหน้า127ให้ถูกต้องตามคุณครูนะคะใครไม่ทันให้สต็อปคลิปไว้ก่อนนะ เสร็จแล้วเปิดหน้าต่อไปนะคะทีนี้มาดู ในหน้านี้เขาบอกว่าข้อที่1ให้เขียนชื่อเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานอื่นในแผนภาพให้ถูกต้องนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้า เปลี่ยนเป็นพลังงานแสงมีอะไรบ้าง เปลี่ยนเป็นพลังงานแสง มีอะไรนะ มีหลอดไฟ คุณครูยกตัวอย่าง นะคะ เปลี่ยนเป็นพลังงานเสียงล่ะ วิทยุได้ไหมคะ วิทยุ จริงๆก็คอมพิวเตอร์ได้โทรทัศน์ได้ เปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนล่ะคะ กาต้มน้ำได้ไหม เปลี่ยนเป็นพลังงานกลนะคะ จากที่เรียนมาได้แก่อะไรบ้างคะ พัดลมนะคะ อะไรได้อีก แอร์ก็ได้ใช่ไหมคะ อันไหนที่เรา นึกออกหลายๆอย่างก็ใส่ลงไป เหมือนกับพลังงานความร้อน พลังงานไฟฟ้าเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนได้หลายอย่างเลย กาต้มน้ำ หม้อหุงข้าวก็ได้ เตารีดได้ไหม เตารีดก็ได้เหมือนกันนะคะ โอเค เขียนลงไปเสร็จแล้ว มาดูสรุปผลการทำกิจกรรมได้ว่าอย่างไรบ้างนะคะ เราสรุปว่าพลังงานไฟฟ้า สามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานอื่นได้ไหมคะ โดยผ่านเครื่องใช้ไฟฟ้า นั่นเองนะคะเอามาสรุปพร้อมกัน พลังงานไฟฟ้า สามารถ เปลี่ยนเป็น พลังงานอื่นๆ โดยผ่านอะไรคะ โดยผ่าน เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ทันไหม อันนี้เข้าใจเนาะ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นพลังงานแสง พลังงานเสียง พลังงานความร้อน หรือพลังงานกลนะคะ ก็จะต้องผ่านพลังงานไฟฟ้า โทษที ก็จะต้องผ่านเครื่องใช้ไฟฟ้า ถึงจะเปลี่ยนเป็นพลังงานต่างๆได้นะคะ มาดูข้อ3 โทรศัพท์เคลื่อนที่สามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้า เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานใดบ้าง เรียนมาแล้ว โทรศัพท์เคลื่อนที่สามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานใดบ้างคะ ตอบได้ไหม ตอบสิ เป็นพลังงานแสง ถูกไหม แล้วก็อะไรอีกคะ พลังงานเสียง นะคะ ซึ่งจริงๆไม่ใช่แต่โทรศัพท์เคลื่อนที่อย่างเดียวทีวีก็เหมือนกันใช่ไหมคะโทรทัศน์หรือว่าคอมพิวเตอร์ก็เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานแสงและเสียงเหมือนกันนะคะมาดูด้านล่าง เขาสรุปว่าพลังงานเป็นปริมาณที่แสดงถึงความสามารถในการทำงานโดยพลังงานสามารถเปลี่ยนจากพลังงานหนึ่งเป็นอีกพลังงานหนึ่งได้ เช่น การถูมือ จนรู้สึกร้อนเป็นการเปลี่ยนพลังงานกลเป็นพลังงานความร้อนแผงเซลล์สุริยะ เปลี่ยนพลังงานแสงเป็นพลังงานไฟฟ้าใช่ไหมคะแผ่นโซลาร์เซลล์นั่นแหละรับแสงจากดวงอาทิตย์แล้วก็เปลี่ยนจากพลังงานแสงเป็นพลังงานไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าก็เปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานอื่น นะคะให้นักเรียนขีดเส้นใต้ตัวอย่างที่เขา ยกมาให้เราดูนะคะตั้งแต่เริ่มการถูมือเลย นะคะเป็นสิ่งสำคัญที่นักเรียนจะต้องจำนะ เสร็จแล้วให้เปิดหน้าต่อไป พลังงานไฟฟ้าสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานอื่นที่นำไปใช้ประโยชน์ได้เช่นพลังงานแสงพลังงานเสียง พลังงานความร้อนพลังงานกลนะคะ พลังงานที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้ เขาอธิบายคำว่าพลังงานกล นะคะ มาดูพลังงานไฟฟ้าสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานอื่นได้ซึ่งตรวจสอบได้จากเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านดังแผนภาพจริงๆก็เรียนมาแล้วเมื่อ 2-3 หน้าที่แล้วนะคะเหมือนเขาจะต้องการสรุปให้เราฟังในหน้านี้นะคะมาดูว่าพลังงานไฟฟ้านะคะ พลังงานไฟฟ้าของหลอดไฟนะคะเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานแสงนะคะ เปลี่ยนเป็นพลังงานแสงนะคะ โทรทัศน์เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานแสงและเสียง หม้อหุงข้าวนะคะเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อนนะคะ ก็จะซ้ำๆกับที่เราเรียนมาเมื่อตอนต้นนะคะอธิบายซ้ำอีกทีต้องจำให้ได้ พัดลมเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกลนะคะเครื่องเสียงเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานเสียงนะคะ นี่มาดูกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องของการเปลี่ยนพลังงานคุณครูให้ทำการบ้าน2หน้านะคะแบบฝึกหัดนี้ข้อที่1ให้โยงเส้นจับคู่พลังงานเดิมนะคะ ภาพการใช้ประโยชน์ และพลังงานที่ใช้ประโยชน์ให้ถูกต้องและสัมพันธ์กัน สีฟ้าเป็นพลังงานเดิมนะคะสีส้มตรงกลางนะคะฝั่งซ้ายมือเป็นพลังงานเดิม สีส้มตรงกลางเป็นภาพการใช้ประโยชน์นะคะส่วนขวามือสีเขียวอ่อนเป็นพลังงานที่ใช้ประโยชน์นะคะ มาดูซิ ถ้าให้คุณครูยกตัวอย่างนะคะพลังงานแสงพลังงานแสง คุณครูขีดเส้นมาโยงมาหาแผงเซลล์สุริยะหรือโซลาร์เซลล์นะคะ เมื่อโซลาร์เซลล์รับเอาพลังงานแสง ไปแล้วก็จะเอาพลังงานไปใช้ประโยชน์ให้เกิดเป็นพลังงานอะไรคะ เป็นพลังงานไฟฟ้า นะคะ อันนี้ผิดแล้วเดี๋ยวนะคะโยงใหม่โยงใหม่มันต้องโยงมาหาสีเขียวนะ นะคะ ให้นักเรียนทำแบบนี้นะ โดยเริ่มจากดูก่อนว่าพลังงานเดิมเป็นอะไร เอาไปใช้ประโยชน์อย่างไร แล้วเกิดเป็นพลังงานที่ใช้ประโยชน์ได้แก่พลังงานอะไรนะคะ เมื่อเสร็จในหน้า 130 ก็มาดูหน้า 131 ให้เขียนเครื่องหมายถูกในตารางแสดงการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานอื่น โดยผ่านเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ แสดงการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานอื่นโดยผ่านเครื่องใช้ไฟฟ้า ตารางการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้า มาดูซิว่ามีอะไรบ้าง ซ้ายมือเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ประเภทต่างๆ ขวามือเป็นพลังงานไฟฟ้าถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานแสง พลังงานเสียง และพลังงานความร้อน ไม่มีพลังงานกลนะคะ ในแบบฝึกหัดนี้ มาดูเขาให้อะไรมาบ้าง ไม่ยากเลย หูฟัง เตารีด วิทยุ คอมพิวเตอร์ โทรทัศน์นะคะ ถ้าเปลี่ยนจากเครื่องใช้ไฟฟ้า เปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้าไปเป็นพลังงานอื่นได้มากกว่า1อย่าง ก็ให้ทำให้ขีดถูกลงไป เช่น คอมพิวเตอร์นะคะ เปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานอะไรได้ เป็นพลังงานแสง และเป็นพลังงานเสียงได้ ก็เขียนทั้งสองอันนะคะ เพราะฉะนั้นที่เหลือไม่ยากแล้ว ให้นักเรียนลงมือทำนะคะ การบ้านในหน้า 130 และ 131 นะคะ ในส่วนที่คุณครูพาทำก็ให้เขียนลงไปให้ถูกต้องนะ ส่งการบ้านมาให้คุณครูตรวจให้ 2 หน้านะคะ แล้วพบกันใหม่ ในครั้งหน้าเกี่ยวกับเรื่องพลังงานต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ